นี่ไงสัตว์
มาเมื่อไหร่พี่
บ้านโคอีบ้านโคอีบ้านโคอี
มีเหรอ
มี
มาเมื่อกี้นะโชคบ้านโคอีอ่ะ
ไม่เปิดหรอ
มาดิ เฮ้ยสัตว์เอาเป้าปะไอ้เหี้ยยิงเหี้ยอะไรอ่ะ สวยน้องสวยโง่จัดลงไปตีแม่งดิเหี้ย
สวย
มี
เล่นไม้อ่ะเพื่อน
อุ้ย
ไป
กระจอกทุเรศ
ปลอมเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
โอ้กระจอกเอ้ยชูเพื่อนให้หน่อยดิเจ๊
มี ABC ป่ะมีใครมี ABC ป่ะ
สวัสดีครับ
ชุบไหมดิ
จำผมได้ไหม
อะไรนะ
จำผมได้ไหม
อ๋อจำได้ พ่อหนุ่มรถเดิมๆไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อซิมครับ
ชื่ออะไรนะครับ
โอ้ยอย่าปล้นกุ้งผมไปเลย
เฮ้ย
เอามาให้หมดเอามาให้หมด
มีสาหร่ายด้วยเจ๊เอาไปปะ
เอาบัตรประกันด้วยป่ะล่ะหรือว่าเอาไม่ใช่ดีบัตรอย่างนี้บัตรประกันอะไรบัตรทำงาน เอาบัตรทำงานไหม
ฮัลโหล
เอ้ยปนกันเอง
เอ้าโดนมึงเหรอไม่ใช่
ไม่โดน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 
เจ๊ไม่ได้ชุบ
ไม่มีใครชุบป่ะ
เจ๊ไม่ได้ชุบปะ
ไลออนอะไลออนอะแล้วมึงชุบป่ะ
เอาแล้วไม่มีใครชุบ
เออชุบเลยน้องชุบเลยจริง
ไม่แล้วมาแล้วไม่แล้วทำไมไม่มีใคร
เฮ้ยตำรวจสี่อุ้มแม่งมาละไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้มแม่งมาละ
เอามาล่ะกูมีห่อ
ไม่ขึ้นอ่ะชุบไข่วะเนี่ย
เจ๊เรียกอะไรเจ๊ อะไรนะ
ไปมึง
มีห่อ
เราน้อยเหี้ยยังไงก็เกมเรียกอะไรเจ๊
ทำไมผมชุบไม่ไปไม่ขึ้นอ่ะ
ไปต้องเด้งไปต้องเด้ง
มานะมันมา
เอาไอ้สัตว์เอาก่อน
เอ้า
กระจอกปั๊มยาต่อหน้ากูทุเรศ
ตัวเดียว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 
ยืน
เฮียนี่มึงมาแถมหรอ อะ เหี้ยมาแถม
กระจอกไอ้เหี้ย
มาอีกนะ
แต่ใครเขาสอนให้ปั๊มยาต่อหน้าวะ
บอกให้มึงใช้สมองเล่นครับ
จุบไปดิ
เอาแล้วนะมึงอ่ะ
ไอ้ที่นึงปรับเก็บปลาแซลมอนไม่ต้องคุยอะไรนะเจ๊
กูได้ว่ะอีโมไปหนึ่งว่ะน้อง
ไอ้ไปอยู่ไหนอ่ะ เอ้าไอ้ไปตื่นแล้วเหรอ ไอ้ไปอ่ะ
ไม่รู้
เอ้าไอ้ไปมันหายไปไหน
ในตัวไม่มีเหี้ยอะไรเลยให้ปล้น
อย่าจบหายพวกมึงไอ้สัตว์ มีอีกก็วะ
ไอ้ไปมันน่าจะหลุดพี่ มันผมชูมาแล้วมันหายอ่ะ ตัวมันหลุด
เก็บตังค์ก่อนไอ้สัตว์2,000เลยนะเว้ยอุ้ยไม่ใช่ ไอ้เหี้ย2,000เลยนะเว้ยเก็บตังค์ก่อน <laughs> ไม่มีตังค์ด้วยช่วงเนี้ย เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ ไม่ได้
อีกแล้วนะมาอีกแล้วนะ
มาดิกระจอกลงมาทุเรศ ลงมา
ดูมายัง
ฝากหน่อยครับมันหมดบ้านแล้วครับตลอ คุณหมอฝากกลับหน่อยครับ หมดบ้านแล้วอ่ะทุเรศมากจริง
ผู้หญิงนี่หมอปะเนี่ย
คุณหมอเอาศพไปกองหน่อยได้ไหมครับแล้วค่อยอุ้มทีเดียวก็ได้นะ ขยะ
มา
มาเรียกเอา
ไปเลยไปไหนไอ้ไปไหน
มันหลุดมันเน็ตหลุดแน่ชัวร์
เอ้ยเราถ้าเราจะเล่นเราเล่นบนถนนนะ
โอเคเอ้ยกูว่าเอาขับรถออกไปเล่นบนถนนไหม
เดี๋ยวเราตายประมาณเล่น
ส้มมารถขึ้นมาเลยส้ม
ลงมาลงมาลงมาไอ้ร้อนร้อน
ลงมาลงมาลงมา
หมอถอนก่อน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 
ไอ้เหี้ยลงเหอะไอ้ไลออน
ลงลงลงเหอะลงเหอะไอ้โชคสวยน้อง
สวยกูอยู่บนเนี้ย ไอ้เหี้ยภาพไม่ตรงเลยสัตว์ สวยเจ๊โชว์ไปเจ๊ เจ๊โชว์ไป สวยเจ๊สวยจัดเจ๊ เจ๊หัวแข็งสวยเจ๊มันไม่ไหวสวยเจ๊สวยเจ๊แทงรัวๆไปเจ๊สวยเจ๊สวยจัดจริง โอ้โหสวยจัดเอ้า ไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายเหรอวะตัวมันบักไปไหนไอ้เหี้ย สวยหวดไปหวดไปไอสัตว์หวดไป หวดไปหูยเหี้ยมันฟื้นมากไหนวะ หวดไปไลออนหวดไป หวดไป โชว์ไปไลออนโชว์ไป โชว์ไปไลออนโชว์ไป เฮ้ยมันตื่นวางไหนอ่ะ อ๋อเพื่อนมันชุบไอสัตว์ โอ้ยเหี้ยเยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ ถ้าผมอยู่ก็ไม่น่าไหวเกาะไม่มี เก็บหมดสวยไลออนสวยจัดจริง หมายสองตีไป หุยหุยนัวนัวนัวจัดนัวจัดสวย ตีไปตอนนี้จังหวะนี้ไลออนจะทำไปไงต่อจริงไลออนหวดไปหุยเอาไปหัวเอาไปหัวไหม มันชุบสวยอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งหัวดอกอุ้ยสวยจัดตายหมดจริงตายหมด ตึงจัดจริง ตึงจัด ไลออนโชว์ไปไลออนโชว์ไป ไลออนโชว์ไปอุ้ยเอา สวยเจแฟง สวย โบ๊กอย่า ไอ้เหี้ยมันตายเยอะจัดมันตายเยอะจัด มันตายเยอะจัดมันตายเยอะจริง จริง ไอ้เหี้ยถ้าผมอยู่นะพวกที่นี่ไม่ได้เกิดหรอกจริง ถ้าผมอยู่พวกไอ้ที่นี่ไม่ได้เกิดจริงนะเว้ย ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไอ้เหี้ยมันตายโคตรเยอะจริง มันตายเยอะสัตว์ มันตายเยอะสัตว์ จกกันมันใน
ไอ้โบห่อหน่อยดิโบ
ไม่ห่อไหมครับ
จะเล่นไหมอ่ะ ตำรวจครบปะ
ไอ้สัตว์ ตัวหลุดทีมไฟ
หรือว่ามีวะ
ออกหมอนะเดี๋ยวหมอจะเอากลับโรงพยาบาลนะครับ
ตัวหลุดทีมไฟ สวัสดีครับ ไอ้ที่จกมันเลยสัตว์ ไอ้ไปหลุดไอ้ไปหลุดเมื่อกี้มี3 คนเองแล้วผมก็ฟรีไป1ด้วย
ไม่ได้ห่อหรือเปล่าหลายบอก
หมออยู่หอได้ปะ
กล้าห่อเป้าไอ้สัตว์กล้าห่อเป้า ตายนานแล้วนะจะห่อคิดดีๆ ไม่กล้าห่อเนี่ยจริง คนแม่งก็เยอะทำไมมันไม่กล้าอุ้มวะ
พี่ซิมทำไรอ่ะฮัลโหล
ว่าไง
ไม่ไปเอาห่ออ่ะ
กูไม่มี
ในตู้อ่ะ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตไอ้เหี้ย แชทเอาตรงป่ะเมื่อวานเนี่ยเราหลุด ตั้งแต่ช่วงเย็น เราหลุดยาวยัน5 ทุ่มเที่ยงคืนอ่ะ เมื่อวานผมเล่นแบบโคตรเปื่อยอ่ะ
ห่อได้ปะมันตายคนแรกเลยนะ
เหงาเหงาเลยอ่ะจะหลับอ่ะ ผมโดนอุ้มไปจะหลับไปแบบ
ไปห่อตัว
ตาผมปิดอ่ะ
อีก2 คนเอาไปยังอ่ะ
เออแล้วมันก็หนีไอ้เหี้ยจังไรจังไรจัด จังไรจัด
พี่โชคตัวผมเป็นซัมบี้ พี่รับรู้ไว้เฉยจอนชุบมาตัวผมเป็นซัมบี้ทำอะไรไม่ได้เลย ยืนตรงนี้นิ่งแล้วมาปาดผมจะโดนบุกรุกไหมเนี่ย
มี3ไอ้คนนี้ตัวบั๊กอ่ะใช่จันทร์อังคาร เตรียมชุบมาเล่นนะพี่ซิม
ใครนะ
ไปห่อชุบแล้วไปห่อดิ ข้างบนอ่ะ
สองคนเลยปะที่ต้องชุบอ่ะ
ไม่คนนี้ตัวบั๊กคนอ่ะ จะดำอ่ะ
ออกเข้าใหม่เลยฮะออกเข้าใหม่เลย
เอ้ยขอข้าวหน่อย
ไม่ใช่ก็มีคนใหม่นะมันไม่ใช่ดึงเหยียดที่ไปดึงเหยียดคือเธอได้บีเราไปแล้วเธอไปบีตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้ย เจ็บนี่ได้ ต่อให้เธอไม่รักคนอื่นต่อให้ฉันไม่มีคน
รถใครอ่ะรถพี่ซิมเหรอ
ต่อให้เรานั้นเข้ากันได้อะไรทำนองนั้น มันชุบว่ะ
ซิม
เฮ้ยอย่าเป็น รถผมไม่เจอแล้ว เอามันห่อถุงไม่ได้อ่ะห่อได้แต่เปีย
จะเปิดจะเปิดจะเปิด
ตำรวจมา
โหไอ้เหี้ยเลือดหมด
ตาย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  มีห่อพี่ซิมห่อไป
ขึ้นไปบนบ้าน
แอบชิบหายสัตว์
เฮ้ยเอาไปในบ้าน
โชว์อะไรล่ะ
มีศพหลังบ้าน
ตำรวจไปแล้วนะครับ
มีครับแต่ไม่รู้ออกไปยัง
ให้ผมห่อให้
ไอ้เหี้ยมันเยอะมันเยอะมันเยอะ มันเยอะจริง
ตำรวจไล่เคสนอกออกไปนะเมื่อกี้